ตอนนี้มันก็ผ่านมาเกือบ สาม เดือนแล้ว ตั้งแต่ที่ผมได้ซื้อ macbook air m สี่ มาใช้ และต้องขอบอกเลยว่าทั้งชีวิตนี้ผมไม่เคยซื้อสินค้า Apple มาก่อนเลยสักชิ้น ที่เห็นใช้ iPad อันนี้ก็ยึดน้องมา ส่วนโทรศัพท์ที่ใช้ถ่ายแม้จะเป็น iPhone ก็จริง แต่ก็ไม่ใช่เครื่องมือหนึ่งนะครับ แต่พอได้ลองเปลี่ยนมาใช้ Ecosystem ของ Apple ผมก็รู้สึกว่าชีวิตมันง่ายขึ้นในเชิงของการใช้งานข้ามแพลตฟอร์ม กับความเสถียรของ iOS และ macbook เครื่องนี้ก็เข้ามาทำให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์มากขึ้น ในคลิปนี้ครับผมเลยอยากจะมาแชร์สิ่งที่ผมชอบ และไม่ชอบใน MacBook Air เครื่องนี้ในมุมมองของคนที่ใช้ Windows มาทั้งชีวิต แต่ผมไม่ได้จะมาเจาะลึกสเปคนะครับว่ามันแรงแค่ไหนอะไรยังไง คุณเห็นผมเป็นใครครับเนี่ย พี่อูสปินนาเหรอครับ เอาเป็นว่าผมจะพูดอย่างตรงไปตรงมาแล้วกันตามประสบการณ์ที่ผมได้สัมผัสมาตลอดระยะเวลา สาม เดือน แต่ก่อนอื่นผมต้องขอเท้าความเล็กน้อย ย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่ปีก่อนครับ นี่คือแล็ปท็อปเครื่องแรกของผม มันมี สอง จอ และยังใช้งานปากกาได้ด้วย ตอนผมเห็นครั้งแรกแล้วก็แบบตาวาวเลยครับ อยากลองซื้อมาใช้สักเครื่อง เพราะอยากรู้ว่ามันจะใช้งานได้ดีแค่ไหน ซึ่งซื้อมาก็ไม่ผิดหวังครับ และผมก็ใช้งานมันจนผมเรียนจบม หก แต่ไม่ทันไร มันก็ rest in peace ในที่สุดตามระยะเวลาการใช้งาน ซึ่งเอาจริงผมเพิ่งจะใช้ไปได้แค่ สี่ ปีเอง แต่ดันมาเสียซะก่อน แล้วเสียตอนไหนไม่ว่าดันมาเสียตอนที่ผมกำลังตัดต่อคลิปวันปัจฉิมอีก นี่ถ้าไม่มี iPad ตอนนั้นเนี่ยผมคงทำคลิปนั้นไม่เสร็จแน่ๆ จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นครับ ผมเลยตัดสินใจว่าผมจะเปลี่ยนไปใช้ macbook ตอนที่ผมกำลังจะขึ้นมหาวิทยาลัย และนี่คือสิ่งที่ผมชอบหลังเปลี่ยนจาก Windows มาใช้ macbook ครับ ผมขอเริ่มจากอย่างแรกเลยก็คือเรื่องความลื่นของ macbook เอาจริงแล็ปท็อปทุกเครื่องก็ลื่นเหมือนกันหมด แต่หลังจากได้ลองใช้ macbook มาสักระยะหนึ่งเนี่ย ผมก็รู้สึกว่ามันเร็วแล้วก็ลื่นกว่า ในแง่ที่ว่าพวกแอนิเมชันของ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ตอนที่เราใช้งานเนี่ยเขาออกแบบมาได้แบบ smooth มากๆ ตัวอย่างเช่น การสลับเดสก์ท็อปไปมาเพียงแค่เราใช้ สาม นิ้วปาดซ้ายปาดขวาแบบนี้ มันก็จะสลับไปอีกจอหนึ่งซึ่งแอนิเมชันตรงนี้มันลื่นไหลดีมากๆ พอใช้งานคู่กับ trackpad ของ macbook ที่ทั้งกว้างแล้วก็ลื่น ประสบการณ์การใช้งานมันก็รู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันดูลื่นไปหมดเลย ถ้าใครยังไม่เห็นภาพว่าความลื่นที่ผมต้องการจะสื่อเนี่ยมันหมายถึงยังไง ผมแนะนำว่าให้ลองไปที่ Apple Store ใกล้บ้านคุณนะครับ แล้วก็ลองเล่นกับมันสักพัก คุณจะรู้เลยว่า feeling ของการใช้งาน macbook เนี่ยมันดีแค่ไหน ผมสรุปให้เลยก็คือว่าความลื่นของ macbook เนี่ยมันคือความลื่นแบบพรีเมียมครับ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนที่เคยใช้ Windows มาก่อนแล้วสลับไป macbook หลายคนจะไม่สามารถย้อนกลับไป Windows Laptop ได้อีก เพราะประสบการณ์การใช้งานเนี่ยมันดีจริงๆ และผมขอบอกเลยว่าถ้าในอนาคตผมจะต้องซื้อแล็ปท็อปเครื่องใหม่ ผมจะเลือก macbook อย่างแน่นอนครับ เว้นแต่ว่าผมจะซื้อไปเพื่อเล่นเกมนะ และข้อต่อไปที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือฟีเจอร์ที่มีชื่อว่า Airdrop นี่คือหนึ่งในฟีเจอร์ที่ผมชอบมากสุดเลยครับ เพราะการใช้งานในชีวิตประจำวันของผมเนี่ยจำเป็นจะต้องย้ายไฟล์งานไป iPad บ้าง ไปแล็ปท็อปบ้าง ซึ่งถ้าใช้ Windows ผมจะต้องมานั่งอัปโหลดไฟล์ขึ้น Google Drive ทุกครั้ง ถ้าย้ายไฟล์ไปบนอุปกรณ์อื่น แต่พอย้ายมาอยู่ใน Ecosystem ของ Apple เนี่ย ทุกอย่างสามารถเคลื่อนย้ายได้ภายในระยะเวลาเพียงไม่กี่วินาที ผ่านฟีเจอร์ที่มีชื่อว่า Airdrop ถ้าใครไม่รู้ว่า Airdrop เนี่ยมันคืออะไร มันก็คือฟีเจอร์ที่เราสามารถใช้ในการโอนไฟล์ข้ามไปยังอุปกรณ์ที่เป็น iOS ได้ภายในระยะเวลาเพียงไม่กี่วินาที ซึ่งมันสะดวกมากๆ ตัวอย่างการใช้งานจริงเนี่ยก็คือเวลาผมถ่ายคลิป แล้วต้องการส่งขึ้นไปตัดต่อบน macbook ผมก็สามารถเลือกไฟล์วิดีโอกดแชร์ผ่าน Airdrop เพียงเท่านี้ไฟล์ทั้งหมดก็ย้ายไปอยู่บนเครื่อง macbook ในทันที ซึ่งคุณภาพของคลิปแทบจะไม่มีการลดคุณภาพเลย แถมยังเร็วอีกต่างหาก ผมจึงขอยกให้ Airdrop เป็นหนึ่งในสุดยอดนวัตกรรมของฝั่ง Apple เพราะมันช่วยให้เราสามารถประหยัดเวลาจากการทำงานข้ามอุปกรณ์ได้หลายเท่าเลยครับ และอีกข้อหนึ่งที่ผมชอบมากเลยก็คือความเปิดปุ๊บติดปั๊บของมัน โอเค เอาจริงตรงนี้ Windows Laptop ก็ทำได้แหละ แต่ปัญหาก็คือแล็ปท็อปเครื่องเก่าของผมเนี่ยมันจะมีอาการแบตไหลทุกครั้งเวลาปิดแบบแค่พับจอลง คือตั้งไว้เฉยๆแบตก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ ซึ่งถ้าวันไหนไม่ได้เอาที่ชาร์จไปก็จะเรียกได้ว่าซวยเลย ต้องกด shutdown ทุกครั้งเวลาใช้เสร็จ แล้วพอจะใช้อีกทีก็ต้องมานั่งเสียเวลาเปิดเครื่อง ซึ่งใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สิบ วิ แต่ macbook เครื่องนี้ครับไม่มีอาการแบตไหลเลย อารมณ์มันจะคล้ายๆกับโทรศัพท์หรือ iPad ที่ standby พร้อมใช้งานเสมอ แต่แบตจะแทบไม่ไหลเลย มันเลยเป็นอุปกรณ์ที่พกไปไหนก็พร้อมใช้งานภายใน หนึ่ง วิ เห็นไหมครับ คือมันเปิดปุ๊บติดปั๊บจริงๆ เวลาใช้งานจริงเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องมานั่ง shutdown แล้วก็เปิดเครื่องใหม่ทุกครั้ง ผมก็เลยถูกใจข้อนี้เป็นพิเศษนะครับ เพราะมันทันใจเวลาใช้งานในทุกครั้ง มีเรื่องที่ชอบแล้ว ต่อไปผมก็ต้องขอพูดในสิ่งที่ผมไม่ชอบบ้างในตัว macbook เครื่องนี้ อย่างแรกเลยก็คือค่าอัปเกรดทั้งแรมแล้วก็พื้นที่เนี่ยมันแพงซะเหลือเกิน เครื่องที่ผมซื้อมาเนี่ยเป็นเครื่องแบบต่ำสุดเลยนะครับ ก็คือพื้นที่ สองร้อยห้าสิบหก กับแรมเริ่มต้นที่ สิบหก กิก นี่โชคดีหน่อยที่ว่ารุ่น เอ็ม สี่ เนี่ยเขาจะตั้งแรมพื้นฐานไว้ที่ สิบหก กิก ถ้าเป็นรุ่นอื่นที่รองลงมาจะต้องเสียเงินค่าอัปเกรดบวกเพิ่มไปอีกหลายพัน จริงๆตอนแรกผมก็อยากเพิ่มพื้นที่นะ แต่ว่าพอดูราคาแล้วก็แบบ โอ้ งั้นซื้อแค่ตัวเริ่มต้นก็ได้ผมไม่เข้าใจกับการตั้งราคาค่าอัปเกรดของ Apple จริงๆนะครับว่าทำไมมันแพงกว่าเดิมแบบหลายเท่าเลยทั้งที่ราคาค่าอัปเกรดเนี่ยเมื่อเทียบกับฝั่ง Windows แล้วเนี่ยผมอาจจะได้การ์ดจอระดับ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าพัน Series ที่พร้อมเล่น Cyberpunk แบบปรับสุดอะไรเงี้ยพอพูดถึงเรื่องเกมมันก็โยงมาถึงสิ่งที่ผมไม่ชอบอีกข้อหนึ่งเลยนั่นก็คือ macbook มันเล่นเกมไม่ได้ โอเค ถึงแม้ว่ามันจะมีเกมที่ macbook รองรับมากขึ้นแล้ว อย่างเช่น Death Stranding หรือว่า Resident Evil สี่ Remake แต่มันก็ยังมีอีกหลายเกมที่ไม่รองรับบน macbook ซึ่งตรงนี้ก็น่าเสียดายเหมือนกัน เพราะว่าชิป เอ็ม สี่ เนี่ยมันก็แรงมากพอที่จะเล่นเกมระดับ Triple A ได้ในหลาย ๆ เกมเลย แต่จริงๆผมว่าตรงนี้มันก็มองเป็นข้อดีได้อย่างหนึ่งก็คือที่ผมซื้อ macbook มาเนี่ยก็เป็นเพราะว่ามันเล่นเกมไม่ได้นี่แหละ ผมจะได้ไม่เสียเวลาเล่นเกมแล้วก็เอาเวลาไปใช้ในทางที่เป็นประโยชน์มากขึ้น ตรงนี้ผมเลยมองว่าพอรับได้ ถ้าคุณไม่ได้ตั้งใจจะซื้อ macbook มาเพื่อเล่นเกมอยู่แล้วนะ อะไรนะมีเกมเปิดตัวใหม่มีเกมอะไรบ้าง สงสัยต้องถอย พี ห้า มาสักเครื่อง กล่าวโดยสรุปนะครับ การที่ผมย้ายจาก Windows มาใช้ macbook เนี่ย มันเป็นการตัดสินใจที่ไม่ผิดหวังจริงๆ มันใช้งานได้ดี มันเร็ว มันเสถียร แม้จะเล่นเกมไม่ได้ก็เถอะ แต่ถ้าเอามาใช้เพื่อทำงานล้วนๆ macbook ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆครับ แต่ผมไม่ได้เชียร์ให้ทุกคนต้องเปลี่ยนมาใช้ macbook นะครับ เพราะว่าผมมองว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีจุดประสงค์ในการซื้อแล็ปท็อปที่ไม่เหมือนกัน บางคนซื้อมาเพื่อเล่นเกม บางคนซื้อมาเพื่อทำงาน สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่ตัวคุณว่าเครื่องไหนจะตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคุณมากกว่า และนั่นก็คือทั้งหมดของวิดีโอในวันนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปถี่มากนะครับ เพราะว่าผมต้องเตรียมตัวสำหรับการสอบ final ที่กำลังมาถึง แต่เอาเป็นว่าผมจะพยายามทำคลิปให้ได้ต่อเนื่องสัปดาห์ละคลิปแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมดื่มน้ำเยอะและสวัสดีครับ